สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda City Type Z ตัวนี้เป็นปี 2000 ครับ เครื่อง 1,500 cc VTEC เป็นรุ่นท็อป 115 แรงม้า เครื่องนิ่งเดินเรียบ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลสบาย เกียร์ออโต้เกียร์เปลี่ยนนุ่ม มีดิสเบรก4ล้อครับ ล้อแม็กขอบ 17 แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างโอเค ภายในสวยไม่ช้ำเบาะหนังสีดำเงางาม แผงประตูสวยงาม ภาษีไม่ขาดเล่มชุดโอนครบ ดูรถได้ที่บางแคติดถนนกาญจนาภิเษกกรุงเทพมหานครครับ ท่านที่สนใจก็ลองติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว